สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำลาบหมูให้เพื่อนๆดูนะคะ ลาบหมูง่ายๆที่ออสเตรเลีย วันนี้เราก็มี หมูบดนะคะ เราก็เอามาคั่วก่อนคั่วให้สุก คั่วให้สุกเพื่อที่จะได้ปรุงรสนะคะ คั่วให้น้ำเขาแห้งๆก่อน นี่คือผงชูรสนะคะ ใส่2ช้อน นี้ รสดีค่ะ ใส่นิดนึง แล้วก็น้ำปลา คั่วให้สุกก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยปรุงด้วยพริกขั่วข้าวคั่ว หัวหอม มะนาว คั่วให้สุกก่อนนะจ๊ะ ตำข้าวคั่วก่อนนะคะ ต้องคั่วใหม่ๆถึงหอมค่ะ เราจะคั่วใส่ใบมะกรูดตะไคร้ใบมะกรูดก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบ ถ้าใครไม่อยากโขลกเอาก็ ใช้เครื่องปั่นค่ะ มันจะได้หอมๆใหม่ๆ ถ้าไว้นานก็จะมีกลิ่นสาบค่ะ ต่อไปก็ ใส่ข้าวคั่วนะคะ ที่คั่วเสร็จเมื่อกี้ คั่ว แล้วก็พริกนะคะ พริกน้องมีนบอกว่าเผ็ด ใส่กี่ช้อนช้อนเดียวก่อน
ใส่ไปเลย
นี่เนาะ แล้วก็ต้นหอม ใส่เยอะอร่อยเยอะ แล้วก็มะนาวค่ะ คนให้เข้ากัน ถ้ามีหอมแดงก็ซอยหอมแดงใส่ด้วย หอมเปรย์ผักแพรวใส่เข้าไป นี่นะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ทีนี้ผักที่เราจะกินกับก็มี ดังนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ ผักกาดหินสีม่วง ผักแป้น ต้นผักบัว แล้วก็กระถินค่ะ ผักกินกับลาบหมูนะจ๊ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันเลย บ๊ายบาย